ฉายาพูดถึงเรื่องฉายาก่อนนะครับ มีใครเคยมีฉายาไหมอ่าผมคิดว่าทุกคนนะน่าจะเคยมีถูกตั้งฉายาให้นะแล้วก็อย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนคนก็เรียกเฮ้ยไอเจษฎาพรไอเจษฎาพร
ทำไมอะ
ใช่ไหมบางคนก็ตั้งว่า
จริงเหรอ ใช่เหรอ
บางคนก็เรียกว่าบางคนก็เรียกว่าปรินปรินอย่างเงี้ยปรินรู้จักปรินไหม
ไม่รู้จักแต่หมากหนูก็ยาย่าแล้วค่ะ
เออนั่นแหละ เอออะไรอย่างเงี้ยบางคนก็เรียกอย่างนั้นใช่ไหม
ความจริงคาดเอวความจริงคาดเอว
หยอกนะ
ช็อต feel เลย
หยอกหยอกนะครับ
ช็อต feel
หยอก หยอกนะครับหยอกแต่ว่าผมแค่อยากจะบอกสื่อว่าทุกคนเคยถูกตั้งฉายาที่อาจจะไม่พึงประสงค์ใช่ไหมแล้วก็เป็นฉายาที่คนอื่นตั้งเรียกให้เราเพื่อจะล้อหรือว่าเพื่อจะเหมือนกับขยี้ในจุดที่เป็นจุดด้อยหรือว่าจุดที่ไม่น่าพึงในชีวิตของเราอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่น้องรู้ไหมในช่วงที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้เนี่ยพระเยซูเองก็มีฉายาด้วยเหมือนกันนะ แล้วหนึ่งในฉายาที่บรรดาผู้นำสังคมและศาสนาในสมัยนั้นตั้งให้กับพระเยซูเนี่ยก็คือพวกเขาเนี่ย ล้อพระเยซูหรือว่าตำหนิพระเยซูหรือว่าคอรหาพระเยซูว่าเป็นเพื่อนของคนบาปนะฉายาหนึ่งนะครับที่พระเยซูได้รับในสมัยที่พระองค์ดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ดำเนินอยู่บนโลกนี้เนี่ยบังเกิดเป็นมนุษย์แล้วดำเนินอยู่บนโลกนี้เนี่ยเมื่อประมาณ สองพัน กว่าปีที่แล้วคือคนเนี่ยเรียกพระองค์ว่าเป็นเพื่อนของคนบาปนะครับในมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อสิบเก้าแล้วก็ลูกาบทที่เจ็ดข้อสามสิบสี่นะครับพูดถึงว่า พระเยซูก็พูดเองนะว่ามีคนเรียกพระองค์ว่าพระองค์เนี่ยเป็นเพื่อนของคนบาปนะครับ ปัจจุบันเนาะเราอยู่ในประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยแน่นอนนะครับฉายาเนี่ยว่าเออเพื่อนของคนบาปเนี่ยอาจจะดูปกติธรรมดานะอาจจะไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรคือสมมติมีคนมาเรียกเราว่าเป็นเพื่อนของคนบาปเราคงไม่ได้รู้สึกว่ามันรุนแรงหรือร้ายกาจอะไรใช่ไหมครับแต่ในประเทศอิสราเอลเนาะต้องย้อนกลับไปเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วเนี่ยการที่จะเรียกคนคนหนึ่งว่าเป็นเพื่อนของคนบาปเนี่ยถือว่าเป็นคำดูหมิ่นเหยียดหยามที่ร้ายกาจและรุนแรงมากทีเดียวนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสังคมในสมัยนั้นกับสมัยของเราเนี่ยมันต่างกันมากนะคือสังคมในสมัยนั้นเนี่ยเป็นสังคมที่เคร่งครัดในศาสนานะ เออต้องเข้าใจนะครับสังคมคนยิวเนี่ยเขาเป็นสังคมที่เคร่งครัดในศาสนานะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับศีลธรรมมากนะครับซึ่งต่างจากยุคสมัยของเราอย่างสิ้นเชิงเนาะซึ่งคนแทบจะไม่สนใจศาสนาแล้วแล้วก็แทบจะไม่ให้ค่ากับสิ่งที่เรียกว่าศีลธรรมเลยเนาะในขณะคือเมื่อแต่เมื่อเราย้อนกลับไปใน สองพัน กว่าปีที่แล้วเนี่ยในขณะที่ผู้นำสังคมและศาสนาในบรรดาในสมัยนั้นคือถ้าเกิดปัจจุบันเราจะเรียกว่าเป็นพวกคนดีใช่ไหมพวกกลุ่มคนดีที่คิดว่าตัวเองดีในสมัยนั้นเนี่ยคือคนกลุ่มคนดีพวกนี้เขาไม่คิดแม้แต่จะสุงสิงหรือเอาตัวเข้าไปใกล้คนบาปเลยเนาะแล้วก็ถ้าเกิดทุกคนจำได้นะครับในพระคำลูกาบทที่สิบแปดใช่ไหมที่มีคำอธิษฐานของฟาริสีใช่ไหมโอ้โหอธิษฐานอย่างภาคภูมิใจเลยครับแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์ไม่เหมือนคนอื่นใช่ไหมไม่เหมือนคนบาปไม่เหมือนคนอื่นไม่เหมือนพวกคนเก็บภาษีเหล่านี้ใช่ไหมคือเขารู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมแต่ว่าพระเยซูในขณะที่กลุ่มคนดีเขาคิดกันอย่างนี้นะครับพระเยซูเนี่ยกลับ แสดงพระคุณความรักและหยิบยื่นความเมตตากรุณาให้กับบรรดาคนที่สังคมต่างก็ตราหน้าว่าเป็นคนบาปคนชั่วคนเลวเป็นเดนสังคมนะครับฉะนั้นคนดีในสมัยนั้นหรือผู้คนโดยภาพรวมในสมัยนั้นเนี่ยเขาจึงไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเฮ้ยพระเยซูคริสต์เนี่ยพระองค์เนี่ยเป็นพระเมสสิยาและเป็นพระเจ้าผู้บริสุทธิ์แต่ทำไมพระองค์เนี่ยถึงดูเหมือนว่าพระองค์อ้างตัวอย่างนั้นน่ะ แต่ทำไมดูเหมือนว่ารอบตัวของพระเยซูเนี่ยมีคนบาปอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ในในเมื่อพระเยซูไปไหนก็มีคนบาปมาลายล้อมพระองค์ก็เจอคนบาปอยู่ใกล้พระองค์เนี่ยไม่แปลกใจนะครับที่คนในสมัยนั้นโดยเฉพาะผู้นำศาสนาเนี่ยจึงนับพระเยซูรวมเข้ากับคนบาปเหล่านี้ด้วยเลยเนาะก็เลยนับพระเยซูรวมไปกับคนเหล่านี้ที่พวกเขาปฏิเสธนะครับแล้วก็ประจานพระเยซูนะครับดูหมิ่นพระเยซูตำหนิติเตียนคอรหาพระเยซูว่าพระองค์เนี่ยเป็นเพื่อนของคนบาปนะครับและในที่สุดนะครับพระเยซูเองเนี่ยไม่เพียงถูกตั้งฉายาเนาะพระเยซูคริสต์เองเนี่ยถูกพวกเขาฆ่านะเพราะว่าในสายตาของผู้นำในสมัยนั้นสายตาของในสายตาของสังคมของผู้นำศาสนาในเวลานั้นเนี่ย พระเยซูเป็นเพียงแค่เพื่อนของคนบาปและไม่ได้ดีพอไม่ได้ชอบธรรมพอและไม่สามารถจะผ่านมาตรฐานพวกเขาแล้วจะผ่านมาตรฐานของพระเจ้าได้อย่างไรจะเป็นพระเมสสิยาได้อย่างไรแต่พี่น้องรู้ไหมครับสิ่งที่เป็นข้อครหาหรือว่าเป็นความอื้อฉาวหรือเป็นจุดด่างพร้อยในสายตาของคนในสมัยนั้นที่มองพระเยซูแล้วเนี่ยแท้ที่จริงนะครับการเป็นเพื่อนของคนบาปเนี่ยเป็นพระคุณของพระเจ้านะ การที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นเพื่อนของคนบาปเนี่ยเป็นสุดยอดของข่าวประเสริฐที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์นะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วเป็นสิ่งที่ทำให้ความเชื่อของคริสเตียนเนี่ยแตกต่างจากทุกศาสนาในโลกนะข่าวดีคือเรามีพระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับ ซึ่งพระองค์นี้ก็คือพระองค์เป็นเพื่อนของคนบาปนะครับหมายความว่าไงหมายความว่าพระองค์ทรงพร้อมและยินดีที่จะต้อนรับคนบาปทุกคนที่กลับใจใหม่มาเชื่อและไว้วางใจในพระองค์นะครับความรอดนะครับสำหรับคริสเตียนเราสำหรับพระเยซูสำหรับพระเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียวเนี่ยความรอดไม่ได้เป็นของคนที่ทำดีทำได้ทำพอถูกไหม ความรอดไม่ได้เป็นของคนที่คิดว่าตัวเองดีแล้วหรือดีพอแล้วนะครับแต่เป็นของคนที่ยอมรับในความผิดบาปของตนแล้วก็กลับใจมาเชื่อและไว้วางใจในพระเยซูคริสต์นะครับแล้วก็ข้อสิบเจ็ดนะที่เราได้อ่านไปเนี่ยเป็นหัวใจของพระกิตติคุณนะเป็นหัวใจของข่าวประเสริฐแล้วก็เป็นหัวใจของพระคำตอนนี้ด้วยนะครับในข้อสิบเจ็ดบอกว่าคนเจ็บพระเยซูตรัสเองนะไม่ต้องการหมอแต่คนสบายต้องการเราไม่ได้มาเพื่อจะเรียกคนที่เห็นว่าตัวชอบธรรมแต่มาเรียกคนที่พวกท่านว่านอกรีตนะครับนี่เป็นหัวใจแห่งข่าวประเสริฐนะครับพระคำมาระโกบทที่สองที่เราได้อ่านที่เราได้อ่านด้วยกันเนี่ย เอ่อคือถ้าเราย้อนไปสักนิดนึงนะครับถ้าเราย้อนไปตอนต้นบทที่สองเนี่ยเราจะพบว่าในมาระโกบทที่สองเนี่ยพระเยซูในเวลานั้นอยู่ที่เมืองคาเปอร์นาอุมเนาะเออเมืองคาเปอร์นาอุมเนี่ยเป็นที่ที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเอ่อเรียกไงดีอะเป็นเหมือนกับสำนักงานใหญ่ของพระเยซูก็ว่าได้นะเพราะว่าเป็นเหมือนกับที่ที่พระเยซูได้ทั้งเริ่มต้นใช่ไหมพันธกิจของพระองค์ผมก็เริ่มต้นที่คาเปอร์นาอุมแล้วก็รวมถึง การทำภารกิจของพระองค์เนี่ยพระองค์ก็ใช้เวลาส่วนใหญ่นะครับทำภารกิจจานุกิจของพระองค์ที่เมืองคาเปอร์นาอุมด้วยเนาะในบทที่สองข้อที่หนึ่งเนี่ยเล่าให้เราฟังว่าพระเยซูเนี่ยอยู่ที่เมืองคาเปอร์นาอุมนะครับแล้วในข้อที่สองเป็นต้นมาจนถึงข้อสิบสองเนี่ยถ้าทุกคนได้ย้อนกลับขึ้นไปอ่านเนี่ยจะเป็นเรื่องของพระเยซูรักษาคนง่อยจำได้ไหมที่มีโอ้โห มีบ้านหลังหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีคนมาฟังพระเยซูมากเลยแล้วปรากฏว่ามีคนง่อยสี่เอ้ยไม่ใช่มีไม่ใช่คนง่อยสี่คนมีเพื่อนของคนง่อยใช่ไหมสี่คนเนี่ยเนี่ยหามคนง่อยคนเนี้ยที่นอนอยู่ที่แคร่เนี่ยมีเพื่อนเขาสี่คนหามมาปรากฏว่าไม่มีที่จะเข้าหาพระเยซูใช่ไหมก็เลยไปทำไมรื้อหลังคาแล้วก็หย่อนพระเยซูเอ้ยไม่ใช่หย่อนพระเยซูดิโทษทีหย่อนคนง่อยลงมาจากหลังคาเพื่อจะให้พระเยซูใช่ไหมพอพระเยซูเห็นแบบนี้เห็นความเชื่อใช่ไหมพระเยซูก็บอกไงรู้ป่ะพระองค์บอกว่ายกความบาปอภัยความผิดบาปให้กับคนง่อยคนนี้นะครับแล้วก็พระเยซูก็ได้พิสูจน์สิทธิอำนาจของพระองค์ที่จะยกความผิดบาปเนี่ยโดยการรักษาคนง่อยนั้นให้หายด้วยใช่ไหม เรื่องนี้เราอยู่ในข้อที่หนึ่งไอ้ข้อสองถึงข้อที่สิบสองใช่ไหมครับแล้วก็หลังจากที่มาระโกเนี่ยเล่าให้เราฟังว่าคือในเรื่องราวพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ที่เรียบเรียงโดยท่านมาระโกในบทที่สองตอนต้นเนี่ยข้อหนึ่งถึงสิบสองเนี่ยมาระโกยืนยันแล้วก็ถ่ายทอดความจริงให้เราเห็นว่าพระเยซูผู้นี้เนี่ย เป็นผู้ที่มีสิทธิอำนาจนะที่จะยกความผิดบาปได้อันนี้ใช่ไหมนี่คือใจความของข้อหนึ่งถึงสิบสอง ทีนี้ในข้อที่สิบสามถึงสิบเจ็ดเนี่ยมาระโกกำลังแสดงให้เราพูดต่อไปเล่าบอกเราต่อไปแล้วใครล่ะที่พระเยซูจะยกโทษความผิดบาปให้บ้าง เข้าใจไหมคือในข้อที่หนึ่งสิบสองเปาโลบอกว่าหนึ่งถึงสิบสองเปาโลเอ้ยมาระโกบอกว่าพระเยซูมีสิทธิ์ยกอำนาจมีมีสิทธิอำนาจยกความผิดบาปให้นะทีนี้ข้อสิบสามถึงสิบเจ็ดมาระโกจะบอกต่อไปแล้วว่าอ้าวแล้วใครบ้างล่ะที่จะได้รับการยกโทษอภัยความผิดบาปจากพระเยซูคริสต์นะครับและพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ที่มาถึงเราในค่ำคืนนี้ก็สอนให้เราได้รู้ว่าคนที่จะได้รับการอภัยจากพระเยซูนะไม่ใช่คนที่เห็นว่าตัวชอบธรรมคือไม่ใช่คนที่คิดว่าตัวเองดีแล้วหรือดีพอนะครับหรือจะสามารถดีได้พอนะ แต่คนที่จะได้รับการอภัยจากพระเยซูคริสต์พระเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียวแต่ผู้นี้เนี่ยก็คือคนบาปทุกคนที่กลับใจมาเชื่อและไว้วางใจในพระเยซูคริสต์นะครับผมจะแบ่งปันในหัวข้อวันนี้นะครับจะแบ่งปันในหัวข้อแต่มาเรียกคนบาปนะครับ ผมจะแบ่งปันในหัวข้อแต่มาเรียกคนบาปนะครับเป็นข้อความที่มาจากข้อสิบเจ็ดใช่ไหมคนเจ็บต้องการหมอแต่คนสบายไม่ต้องการเราไม่ได้มาเพื่อที่จะเรียกคนที่เห็นว่าตัวชอบธรรมแต่มาเรียกคนที่พวกท่านว่านอกรีตนะครับซึ่งถ้าเป็นเวอร์ชันสองพันสิบเอ็ดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะจะบอกว่าแต่มาเรียกคนบาปนะครับแล้วก็คือหัวใจของพระคำตอนนี้ก็คือว่าข่าวดีของพระเยซูเนี่ยนะครับข่าวดีของพระเยซูคริสต์เนี่ยข่าวดีเรื่องความรอดเนี่ยข่าวดีที่เราทั้งหลายเชื่อและประกาศเนี่ยข่าวดีที่เราทั้งหลาย ประกาศแล้วก็เฉลิมฉลองกันอยู่เสมอเนี่ยไม่ได้มีไว้สำหรับคนดีนะ ข่าวดีไม่ได้มีไว้สำหรับคนดีนะแต่มีไว้สำหรับมีพร้อมสำหรับทุกคนที่รู้ตัวและยอมรับว่าเขาเป็นคนบาปและไม่มีวันที่จะดีพอจึงหันมาพึ่งพาพระเยซูคริสต์ผู้เดียวที่ทรงมีสิทธิอำนาจที่จะยกโทษความผิดบาปได้นะครับข่าวประเสริฐข่าวดีความรอดเป็นของคนที่รู้สึกบกพร่องฝ่ายวิญญาณใช่ไหมจำได้ไหมในมัทธิวบอกว่าคนที่บกพร่องฝ่ายวิญญาณก็เป็นสุขเพราะแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขาความรอดเป็นของคนที่หิวกระหายความชอบธรรมคือไม่มีอ่ะขัดสนอยากได้หิวอยากได้ความชอบธรรมกระหายความชอบธรรมพระคัมภีร์บอกว่าผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าพระเจ้าจะทรงให้เขาอิ่มบริบูรณ์นะครับจากพระวจนะตอนนี้นะครับเราได้เห็นความจริงซึ่งเป็นความหวังสำหรับคนบาปนะอย่างน้อยสามประการ วันนี้ผมจะแบ่งปันสามประการนะครับแต่จากเวลาน่าจะได้อันเดียวนะครับก็คือว่า ประการที่หนึ่งนะครับพระเยซูคริสต์ทรงเรียกคนบาปนะครับพระเยซูคริสต์ทรงเรียกคนบาป ประการที่สองนะครับพระเยซูคริสต์ทรงร่วมสำรับกับคนบาปพระเยซูคริสต์ทรงร่วมสำรับกับคนบาปนะครับและประการที่สามนะครับพระเยซูคริสต์ทรงรักษาคนบาปนะครับพระเยซูคริสต์ทรงรักษาคนบาปการทรงเรียกการร่วมสำรับแล้วก็การรักษาพระเยซูคริสต์ทรงเรียกคนบาปข้อสิบสาม สิบสี่พระเยซูคริสต์ทรงร่วมสำรับกับคนบาปข้อสิบห้าพระเยซูคริสต์ทรงรักษาคนบาปข้อสิบหกถึงสิบเจ็ดนะครับวันนี้ขอแบ่งปันในส่วน ประการที่หนึ่งนะครับพระเยซูคริสต์ทรงเรียกคนบาปข้อสิบสามกับข้อสิบสี่นะในข้อสิบสามนะครับ ฝ่ายพระองค์ได้เสด็จไปตามชายทะเลสาบอีกประชาชนก็มาหาพระองค์และพระองค์ได้ตรัสสั่งสอนเขานะครับพระเยซูคริสต์อยู่ที่ทะเลสาบนะครับแล้วก็พระเยซูเนี่ยถ้าเกิดเราอ่านเรื่องราวของพระเยซูคุ้นเคยกับเรื่องราวในพระกิตติคุณเนี่ยเราจะพบว่าที่หนึ่งเนาะที่พระเยซูไปประจำสม่ำเสมอเนาะคือปกติวันอาทิตย์ก็เห็นพระองค์ไปธรรมศาลาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ที่หนึ่งที่พระเยซูไปตลอดเลยนะ คือทะเลสาบใช่ไหมแล้วก็ทุกครั้งที่เราเห็นพระเยซูที่ทะเลสาบนะครับก็จะเห็นว่าโอ้โหมีคนมากมายใช่ไหมมาหามาลายล้อมพระองค์แล้วทุกครั้งที่คนมาหาพระองค์พระองค์ก็ตรัสสั่งสอนเขาเนาะเพราะฉะนั้นในข้อสิบสามเนี่ยได้เล่าถึงเหมือนกับสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นภาพจำของพระเยซูก็แล้วกันเนาะคือเวลามองไปเห็นพระองค์ที่ไหนก็ต้องเห็นภาพนี้แหละก็คือมีคนมากมายพระองค์ไปไหนก็มีคนมากมายมาหาแล้วก็พระองค์ก็สั่งสอนเขานะครับเป็นเหมือนกับกิจวัตรของพระเยซูเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำสม่ำเสมอแต่แล้วนะครับแต่แล้ววันที่ดูเหมือนสุดแสนจะธรรมดานี้นะครับก็ได้กลายเป็นวันที่สุดแสนพิเศษนะครับเพราะเรื่องราวที่เหลือเชื่อก็ได้เกิดขึ้นในข้อที่สิบสี่นะในข้อสิบสี่นะครับบอกว่าเมื่อพระองค์กำลังเสด็จไปนั้นก็เห็นชายคนหนึ่งชื่อเลวีบุตรอัลเฟอัสนั่งอยู่ที่ด่านภาษีจึงตรัสแก่เขาว่าจงตามเรามาเถิด เขาก็ลุกขึ้นตามพระองค์ไป ในพระคำข้อนี้ข้อสิบสี่เนี่ยพระเยซูคริสต์ได้เห็นชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเลวีนะและพระเยซูคริสต์ได้ทรงเรียกคนคนนี้เนี่ยให้ติดตามพระองค์ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าตกใจมากนะมันเป็นเรื่องที่น่าช็อกมากคือสำหรับเราทั้งหลายที่ได้อ่านเรื่องนี้ฟังเรื่องนี้มาหลายครั้งหลายหนเนี่ยเราอาจจะรู้สึกคุ้นเคยเฉยๆใช่ไหมมันคือเป็นเรื่องเหมือนกับแบบคุ้นแล้วรู้แล้วมันจะจบจบจบยังไงใช่ไหมมันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าสำหรับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นนะ ถ้าเราเอาตัวเองไปอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นนะครับถ้าพระเราเห็นว่าโอ้โหพระเยซูเนี่ยเรียกคนคนนี้ที่ชื่อว่าเลวีให้ตามพระองค์เนี่ยแน่นอนนะครับทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นต้องตกตะลึงนะคือต้องช็อกจนไม่อยากจะเชื่อไม่แต่ถ้าไม่อยากจะเชื่อหูกับสายตาของตัวเองเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนที่พระเยซูเรียกให้ติดตามพระองค์คนนี้เป็นคนเก็บภาษีใช่ไหมและในสายตาของสังคมสมัยนั้นใช่ไหมคนเก็บภาษีเนี่ยถือเป็นคนที่แย่และเลวร้ายที่สุดในสังคมเลยก็ว่าได้ถ้าเราอ่านต่อไปเนี่ยเราจะเห็นว่า อย่างเช่นในข้อสิบห้าใช่ไหมที่บอกว่ามีคนเก็บภาษีแล้วก็คนบาปอื่นๆหลายคนมากินกับพระองค์ใช่ไหมข้อสิบหกบอกว่าเขาเห็นว่าพระเยซูเสวยพระกายอาหารกับคนบาปและคนเก็บภาษีใช่ไหมคือเหมือนกับว่าต้องแยกคนเก็บภาษีมาอีกกลุ่มหนึ่งของคนบาปเลยอ่ะคือบาปก็ว่าคือรวบรวมคนบาปคือไม่ดีแล้วอ่ะแต่คือในบรรดาคนบาปคือต้องแยกมาอีกกลุ่มหนึ่งเลยอ่ะคือแบบคนเก็บภาษีนี่คือแย่แย่สุดๆเลยใช่ไหม ฉะนั้นนะครับอย่าว่าแต่ติดตามเลยนะตามปกติคำว่ารับบีรับบีแปลว่าอาจารย์ใช่ไหมอาจารย์สอนศาสนาในสมัยนั้นเนี่ยในสมัยนั้นนะครับไม่มีรับบีคนไหนที่สติดีนะอยากจะไปข้องเกี่ยวกับคนเก็บภาษีเลยไม่มีนะและถ้ามีคนเก็บภาษีมาขอติดตามเป็นลูกศิษย์ของรับบีคนไหนนะในสมัยนั้นนะครับรับบีคนนั้นเนี่ยต้องทำทุกวิธีทางที่จะขจัดและไล่คนนี้ไปให้ไกลที่สุดไปให้เร็วที่สุดเลย ถ้าอยู่อยู่ยุคปัจจุบันอาจจะต้องบอกว่าย้ายบ้านหนีปิดร้านหนีหรือระงับ deactivate ช่อง deactivate account เนี่ยหนีเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะการไปเกี่ยวกับคนเก็บภาษีในสมัยก่อนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องอื้อฉาว รับไม่ได้ของสังคมมันทำให้เกิดข้อถกเถียงแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าอายมากเลยนะเหมือนกับเป็นแบบ ถ้าเป็นปัจจุบันขึ้นขึ้นข่าวหน้าหนึ่งเลยอ่ะโอ้โหอาจารย์คนนี้ทำแบบนี้ได้ยังไงใช่ไหม แต่พระเยซูคริสต์นะครับไม่เหมือนใครพระเยซูคริสต์ไม่เหมือนรับบีคนอื่นๆและไม่มีใครคนอื่นที่เหมือนพระเยซูด้วยนะครับอยากให้เราดูสังเกตกันนิดนึงนะครับคนเก็บภาษีคนนี้ที่พระเยซูได้เรียกให้ตามพระองค์เนี่ยคนนี้เขามีชื่อว่าอะไรนะ เลวีใช่ไหมคนนี้เขามีชื่อว่าเลวีสำหรับคนที่เคยอ่านพระคัมภีร์เดิม เลวีเนี่ยเป็นชื่อของคนยิวนะปกติแล้วเฉพาะคนยิวที่จะตั้งชื่อว่าเลวีนะในสมัยนั้นแล้วก็เลวีเนี่ย original เลยนะครับเริ่มต้นมาจากลูกชายคนหนึ่งของยาโคบใช่ไหม ยาโคบมีภรรยาสองคนใช่ไหมเรเบคาเรเบคากับเลอาใช่ไหมที่หลักๆใช่ไหมแล้วก็เลอาเนี่ยมีลูกหลายคนแล้วก็ เลอาเนี่ยก็มีลูกคนหนึ่งที่ชื่อว่า เนี่ยเลวีใช่ไหมแล้วก็แปลว่าสนิทสนมใช่ไหมนอกจากนี้ใช่ไหมครับคือไม่เพียงแต่นี่เป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมต่อต่อมานะครับคำว่าเลวีเนี่ยก็ได้กลายเป็นชื่อเผ่าเผ่าหนึ่งของอิสราเอลใช่ไหมซึ่งเป็นเผ่าที่พิเศษมากเลยนะเป็นเผ่าที่มีบทบาทสำคัญเพราะอะไรรู้ไหมเพราะในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยคนเลวีนะเวลาที่เขานับ สำรวจสำรวจสำรวจสำมโนครัวประชากรในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยเขาจะไม่นับเลวีเข้ากับจำนวนชนชาติอิสราเอลนะเพราะว่า คือเขาถือว่า คนเลวีเนี่ยพิเศษเพราะพระเจ้าเลือกสรรเขาออกจากอิสราเอลอีกทีหนึ่งอ่ะคืออิสราเอลเนี่ยพระเจ้าเลือกสรรออกจากโลกแล้วใช่ไหมแต่ในบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยพระเยซูพระเจ้าเนี่ยได้เลือกสรร เลวีออกมาอีกเนี่ยแยกเขาไว้เฉพาะสำหรับพระองค์เพื่อรับใช้พระเจ้าโดยเฉพาะนะเพื่อรับใช้ในพระวิหารในพระพาในแต่นัดพบอะไรอย่างเงี้ยนะคือคนเลวีเนี่ยเขาไม่มีทรัพย์สินหรือส่วนแบ่ง ที่ดินในประเทศอิสราเอลนะจำได้ไหมตอนที่โยชูวาพาอิสราเอลเข้าสู่แผ่นดินพระสัญญาใช่ไหมเขาก็แบ่งอิสราเอลคานาอันน่ะเป็นให้เผ่าต่างๆตอนนั้นเนี่ย เลวีไม่ได้นะไม่มีทรัพย์สินไม่มีที่ดินของตัวเองเพราะพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าเองเนี่ยจะเป็นส่วนแบ่งและเป็นมรดกของพวกเขาใช่ไหม คนเลวีเนี่ยเป็นเผ่าที่ได้รับมอบหมายบทบาทหน้าที่การเป็นปุโรหิตนะคือเป็นเผ่าปุโรหิตปุโรหิตคือใครคือตัวแทนของพระเจ้าใช่ไหมเป็นตัวแทนของพระพรเป็นตัวแทนของการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้ามีส่วนในการที่จะนำรับใช้พระเจ้าแล้วนำคนของพระเจ้านมัสการพระเจ้าใช่ไหมนี่คือเป็นบทบาทที่สำคัญมากนะครับแต่ในเวลานี้เนี่ยแล้วพอเรามาดูในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับเรากลับเห็นคนคนหนึ่งนะที่ชื่อว่าเลวี แต่เขามีชีวิตที่ห่างไกลกับสิ่งที่เขาควรจะเป็นอย่างสิ้นเชิง เขามีชีวิตสวนทางกับพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับคำว่าเลวีโดยสิ้นเชิง เขาไม่ได้มีชีวิตที่สนิทสนมกับพระเจ้าใช่ไหมเขาไม่ได้มีชีวิตที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเลย ตรงกันข้ามนะครับเลวีคนนี้นะครับได้ขายตัวของเขาเองเป็นค่ารับใช้อาณาจักรโรมซึ่งเป็นชาวต่างชาติเนาะและในสมัยก่อนเนี่ยชาวต่างชาติถือว่าเป็นคนที่แม่มนทินใช่ไหม แถมคนเหล่านี้ทำไมนับถือรูปเคารพอีกนะเขาไม่เพียงแต่ขายตัวเป็นค่ารับใช้โรมเท่านั้นเขายังขายวิญญาณของเขาเพื่อแลกกับทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็ แลกวิธีการหาทรัพย์สินของเงินทองของเขาก็คือการทรยศคนในชาติตัวเองขูดรีดคนในชาติเดียวกันนะครับฉะนั้นนะครับคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยต้องตกตะลึงอย่างแน่นอนที่พระเยซูทรงเรียกเลวีคนนี้นะครับจากคนมากมายที่รายล้อมและติดตามพระองค์มาฟังคำสอนของพระเยซูนะพระเยซูได้ทรงเรียกเลวีคนนี้คนเก็บภาษีคนนี้ให้ติดตามพระองค์ แน่นอนนะครับทุกคนต้องช็อกแต่คนที่ช็อกที่สุดนะผมคิดว่าก็คือเลวี เขาคงไม่คิดหรอกคนมากมายขนาดนี้ พระองค์กลับเรียกเขาให้ติดตามพระเยซูพระเยซูเรียกเลวีสั้นๆง่ายๆบอกว่าจงตามเรามาเถิด ไม่มีคำอธิบายใดๆเพิ่มเติม น่าสนใจนะครับ พระเยซูเนี่ยก่อนหน้านี้พระเยซูก็เรียกชาวประมงสี่คนด้วยลักษณะที่คล้ายกันใช่ไหมในมาระโกบทที่หนึ่งใช่ไหมข้อสิบหกถึงสิบแปดเอ้ยโทษทีสิบหกถึงยี่สิบใช่ไหมที่บอกว่า เอ่อซีโมนอันดรูจำได้ไหมที่เป็นพี่น้องกันพระเยซูก็เรียกก็จงตามเรามาเถิดใช่ไหมมีเพิ่มขึ้นมานิดนึงว่าเราเราจะตั้งให้ท่านเป็นผู้หาคนดังหาปลาแล้วก็ต่อมาก็มีเอ่อ ยอนใช่ไหมแล้วก็มียากอบเป็นพี่น้องกันอีกก็เรียกให้เขาตามพระองค์เหมือนกันนะครับก็คำคำตัดคำตัดของพระเยซูการทรงเรียกของพระเยซูเนี่ย สั้นๆง่ายๆนะครับแล้วเลวีตอบสนองยังไงใช่ไหมครับ น่าน่าประทับใจนะการตอบสนองของเลวีนะในข้อสิบสี่บอกว่า เขาก็ลุกขึ้นตามพระองค์ไป นี่เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับแล้วก็เป็นการตอบสนองที่พระเจ้าปรารถนาจากชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผมเขียนเอาไว้อย่างนี้นะว่าเลวีได้ตอบสนองต่อการทรงเรียกที่ชัดเจนด้วยการเชื่อฟังอย่างทันทีเห็นนะเลวีตอบสนองต่อการทรงเรียกที่ชัดเจนด้วยการเชื่อฟังอย่างทันที โอ้ ไม่รู้พี่น้องเป็นเหมือนผมไหมนะครับแต่บ่อยครั้งเนี่ย ผมมักจะเรียกร้องคำอธิบายใช่ไหม ที่แบบ เราเห็นด้วยแล้วก็ยอมรับได้ก่อนนะ ถึงจะเชื่อฟังพระเจ้า ทั้งๆที่บางอย่างก็ชัดเจนในตัวของมันแล้วนะแต่เราก็มึนยังอยากได้คำอธิบายอ่ะที่เราแบบเอออธิบายมาก่อนอ่ะทำไมอ่ะถึงจะยอมรับได้อ่ะถ้าเป็นนักกฎหมายใช่ไหมเราเรียนข้อสอบกฎหมายเนี่ยจะต้องบอกว่าจงอธิบายโดยสังเขปใช่ไหมเออแล้วถ้าเกิดเขียนถูกต้องมาเขียนให้เราอธิบายให้เราถูกใจสักได้ A หรือได้ B บวกอะไรเงี้ยเราโอเคค่อยทำตามใช่ไหมทั้งๆที่จริงๆแล้วรู้ไหมครับการทรงเรียกเนี่ยเป็นพระคุณของพระเจ้า ทั้งๆที่ความจริงแล้วนะครับน้ำพระทัยของพระเจ้านั้นน่ะเป็นพระพรนะ และความจริงแล้วเนี่ยพระองค์เองก็ไม่ได้มีหนี้หรือหน้าที่ใดๆที่จะต้องตอบเราเลย การที่เราจะเชื่อฟังนะครับเป็นโอกาสที่เราจะรับพระพร และการทรงเรียกของพระเจ้านะครับเป็นโอกาสที่เราจะได้อยู่ในใต้ร่มพระคุณของพระองค์ โอ้โห ในพระคำลูกาบทที่ห้าข้อยี่สิบแปดนะเล่าเรื่องเดียวกันเนี่ย คือเรื่องของการทรงเรียกเล เลวีเนี่ยมีบันทึกไว้ในสามเล่มนะมัทธิวมาระโกลูกาในลูกาซึ่งบันทึกเรื่องเดียวกันไว้เนี่ยในลูกาบทที่ห้าข้อยี่สิบแปดขยายความเพิ่มเติมไปว่า เมื่อพระเยซูตรัสว่าจงตามเรามาเถิดเนี่ยในลูกาอธิบายเพิ่มเติมไปว่าเขาก็ลุกขึ้น ตามพระองค์ไปใช่ไหมแต่บอกว่าเพิ่มเติมไปว่า เขาก็สละสิ่งสารพัดทิ้งลุกขึ้นตามพระองค์ไปคือมีเพิ่มคำว่าเขาก็สละสิ่งสารพัดทิ้งนะครับนี่เป็นการตอบสนองที่สุดยอดมากนะครับเลวีไม่ได้เรียกร้องคำอธิบายใดๆเลยจากพระเยซูและในขณะเดียวกันเขาก็ยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะติดตามพระองค์ด้วยนะครับโอ้โหนี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับไม่ต้องสงสัยเลยนะไม่ต้องสงสัยนะครับเลวีเนี่ยเขารู้ตัวเขายอมรับตัวเขาเองดีอยู่แล้วว่าเขาเป็นคนบาปและเขาบอกเขายอมรับตัวเองดีอยู่แล้วว่าเขากำลังมุ่งหน้าไปสู่ความตายความพินาศเนี่ยอย่างไม่มีความหวังใดๆเลยใช่ไหม พี่น้องรู้ไหมโลกนี้สอนว่าเงินคือความสุข โลกนี้สอนว่าเงินเนี่ย เป็นความหมาย แล้วก็เงินเนี่ยเป็นคำตอบของชีวิตใช่ไหมเงินคือความสุขเงินคือความหมายเงินคือคำตอบของชีวิตคนจะมีคุณค่าก็ต้องเป็นคนที่มีเงินคนจะมีความสุขก็ต้องเป็นคนที่มีเงินคนจะมีคำตอบของชีวิตก็คือเป็นคนที่มีเงิน เลวีเป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยเชื่ออย่างนั้น รู้ได้ไง เพราะเขาแลกทุกอย่างเพื่อจะได้เงินมาไงแลกมาทั้งตัวหัวใจวิญญาณและสังคมของเขาอ่ะ แลกแม้กระทั่งชาติของเขาขายชาติตัวเองเนี่ยเพื่อจะได้เงินมา แต่แล้วเมื่อเขามีเงินใช่ไหมวันที่เขามีเงินเขาพบความจริงว่าอะไรรู้ไหม เงินเนี่ย โอเคเงินอาจจะซื้อความสนุกและความสะดวกสบายได้นะ ความสุขชั่วครั้งชั่วคราวอ่ะเงินซื้อได้ แต่เงินไม่สามารถที่จะซื้อการอภัยไม่สามารถซื้อความสัมพันธ์กับพระเจ้าไม่สามารถอย่าว่าแต่ชีวิตนิรันดร์เลยนะ ชีวิตต่อในโลกนี้อีกสักนาทีเนี่ยเงินก็ยังซื้อไม่ได้เลยนะครับเงินในวันที่เลวีมีเงินมากมายนะครับเงินกลับไม่ใช่ความสุขของเขา เงินกลับไม่มีความหมายสำหรับเขาและเงินกลับไม่สามารถที่จะเป็นคำตอบของชีวิตเลวีได้เลยนะครับและเมื่อวันหนึ่งเมื่อเขาได้ยินข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ที่ประกาศเทศนาสั่งสอนอยู่เป็นประจำนั้นข่าวประเสริฐนั้นได้ออกฤทธิ์เกิดผลในจิตใจของเขาแล้วเขาก็ได้กลับใจมาเชื่อวางใจในพระเยซูนะในวันนั้นนะครับเขาได้พบกับผู้หนึ่งที่ให้สันติสุขแท้และความหมายที่แท้จริงกับชีวิตของเขานะครับเขาได้พบกับผู้หนึ่งที่เป็นคำตอบของชีวิต ที่ยิ่งใหญ่กว่าเงิน แล้วเขาก็ได้ลุกขึ้นจากด่านภาษีนั้น จากคนหนึ่ง ไม่เคยสนใจศีลธรรมเลยไม่เคยสนใจศาสนาเลยไม่เคยสนใจสังคมเลยไม่สนใจแม้กระทั่งจิตวิญญาณของตัวเองนะ คือเคยสนใจอย่างเดียวคือเงินทอง เงินทองเคยเป็นทุกสิ่งในชีวิตของเขาเคยเป็นทั้งชีวิตเป็นทั้งหัวใจเป็นทั้งจิตวิญญาณของเขา คนนี้เมื่อวันที่ได้พบพระเยซู ได้ยินข่าวประเสริฐได้ยินถ้อยคำแห่งพระคุณว่าจงตามเรามาเถิด เขาได้สละสิ่งสารพัดทิ้ง ตามพระเยซู น่าสนใจมากนะครับน่าสนใจมากในมาระโกบทที่สามถ้าเราเปิดไปอีกนิดนึงเนี่ยมาระโกบทที่สามข้อสิบสามถึงสิบเก้านะครับแล้วก็เจาะลงไปในข้อที่ เอ่อ สิบแปดเนี่ย ในในเวลาในในที่บทที่สิบในมาระโกบทที่สามเนี่ยข้อสิบสามถึงสิบเก้าเนี่ยพูดถึงพระเยซูทรงเลือกศิษย์สิบสองคนคือพระเยซูทรงเรียกสาวกใช่ไหม น่าสนใจมากนะครับ ในนั้นเนี่ยชื่อของเลวีถูกแทนด้วยชื่อใหม่ว่ามัทธิว น่าจะน่าสนใจมากนะคือตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไปเนี่ยเขาไม่ได้ถูกรู้จักเป็นที่รู้จักในฐานะเลวีต่อไปเขาถูกได้รับชื่อใหม่ว่ามัทธิวนะครับคือพระคัมภีร์ไม่ได้เล่าให้เราฟังว่าคืออย่างเช่นกรณีของซีโมนอ่ะพระคัมภีร์พูดอย่างชัดเจนว่าพระเยซูตั้งชื่อใหม่ให้เขาคือเปโตรใช่ไหมแต่อย่างเลวีเนี่ยพระคัมภีร์ไม่ได้พูดชัดนะว่าเออเขาตั้งชื่อตัวเองใหม่หรือว่าพระเยซูให้ชื่อใหม่กับเขานะแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็แล้วแต่นะครับชื่อใหม่ของเขาเหมาะสมมากนะ คำว่ามัทธิวแปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่าของขวัญของพระเจ้า
อืม
Gift of God ของขวัญของพระเจ้า และเลวีก็ได้รับของขวัญอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าจริงๆ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะในวันที่เขาได้กลับใจมาเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์และลุกขึ้นตามพระองค์นะ เขาได้รับคำตอบของชีวิต เขาได้รับความรอด เขาได้รับการอภัย เขาได้รับแผ่นดินสวรรค์ เขาได้รับชีวิตนิรันดร์ เขาได้รับพระพรนานาประการ เขาได้รับสันติสุขแท้ที่ทรัพย์สินเงินทองและโลกนี้ไม่สามารถมอบให้ได้เลย เขาได้รับของขวัญที่ยิ่งใหญ่จากพระเจ้า นั่นก็คือพระเยซูคริสต์เอง จากจากเลวีใช่ไหม จากเลวี คนเก็บภาษี คนบาป คนทรยศ เดนสังคม เขาได้กลายเป็นมัทธิว สาวกและอัครทูตของพระเยซูคริสต์ ผู้ที่พระเจ้าได้ทรงเลือกสรรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ดลใจให้ได้รับเกียรติในการเขียนพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์นะครับ ซึ่งถูกรวบรวมไว้เป็นเล่มแรกนะของพระคัมภีร์ใหม่เลยนะ วันนั้นนะครับ วันที่เขาลุกขึ้นจากด่านภาษีนะ เลวีเสียทั้งอาชีพการงาน เสียทรัพย์สินเงินทอง เสียความมั่นคงในโลก แต่วันเดียวกันนั้นเองนะครับ เขาได้รับแผ่นดินสวรรค์ เขาได้รับทรัพย์สมบัติที่ไม่มีแมลงจะกินได้ ไม่มีสนิมจะกัด ไม่มีขโมยจะลักเอาไปได้ และเขาได้รับศักดิ์ศรีถาวรอันเป็นนิรันดร์แทน เวลาหมดลงแล้วนะครับ ก็และนี่คือประการที่หนึ่งนะครับ พระเยซูคริสต์ทรงเรียกคนบาป พระเยซูคริสต์ได้ทรงเรียกเลวีนะครับ และพระองค์ก็ได้เรียกเราทั้งหลายด้วยเช่นเดียวกัน ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ การทรงเรียกของพระเยซูคริสต์นั้นเป็นพระคุณนะ และน้ำพระทัยของพระเจ้าแท้จริงก็เป็นพระพรนะครับ พระองค์ไม่มี หนี้ไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องอธิบายให้เราฟัง แต่ในวันนี้นะครับ เรามีพระคัมภีร์ทั้งเล่มเนี่ยเรารู้แล้วนะครับ พระเยซูสัญญาว่าอะไรรู้ไหม คนที่เดินตามพระองค์นะ จะไม่เดินในความมืด แต่จะอยู่ในความสว่างแห่งชีวิต ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ คนที่รักพระเจ้านะ พระองค์จะทรงช่วยให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งนะครับ ปลายทางของการติดตามพระเยซูนั้นคือชีวิตและความครบบริบูรณ์ และวันนี้นะครับ พระองค์ก็ยังทรงเรียกเราทุกวันให้ตามพระองค์ ให้เชื่อฟังพระองค์ วันนั้นเลวีได้ลุกขึ้น และได้กลายเป็นมัทธิว วันนี้เราจะตอบสนองต่อการทรงเรียก ของพระองค์อย่างไร เลวีนะครับ ได้ตอบสนองต่อการทรงเรียกนั้นที่ชัดเจนด้วยการเชื่อฟังอย่างทันที ขอให้สิ่งนี้ก็ จะเป็นการตอบสนองของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ให้เราสำรวจชีวิตสำรวจตัวเองสักสั้นๆสักนาทีหนึ่งนะครับ ว่าเราอยากจะตอบสนองพระคำตอนนี้เรื่องอะไรนะครับ สักนาทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวผมจะอธิษฐานอีกครั้งนึงครับ